โอเคโอเคนะยังไม่ได้ดูเลย
ยิงยาวไปเลย
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ อากาศร้อนระอุนะทุกคนนะครับ แต่ภารกิจเรายังไม่จบนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราหว่านปุ๋ยเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ นะแต่ปุ๋ยเหลือนะคือปุ๋ยแค่3กระสอบนะแต่อาจจะ1นะครับเราอาจจะหว่านไม่หนาพอ เนาะนะครับ2นะครับหว่านไปหว่านมาความที่อยู่กันหลายคนมันหลงกันนะครับ3นะครับบางจุดอาจจะหว่านบางไปนิดนึงนะครับ นะก็เลย ต้องมาหว่านซ้ำนะปุ๋ยที่เหลืออีกประมาณเกือบ1กระสอบได้ทุกคนนะประมาณ3ใน4ของกระสอบที่เหลือนะ ก็ต้องมาหว่านซ้ำนะโดยเฉลี่ยแล้วนะแปลงหนึ่งจะได้ประมาณนะ2คุถังนะฮะ ประมาณ 2-3 คุถังน่าจะได้อยู่นะครับ ก็เป็นครุกระป๋องแบบนี้นะฮะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตอนนี้แปลงที่7ก็ให้พิรวัน Channel นะครับกับดีเดย์ Channel ไม่ใช่เขาเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วมุกตาพาเพลินนะครับจัดการไปนะส่วนพี่เสือกับป้าที่บ้านก็จะลงแปลงที่6นะครับผม
เอาฝั่งนี้เสือฝั่งโน้น
โอเคนะจัดไปตามนั้นเลยนะ
เสือจะเอาอะไรใส่อ่ะ
พี่เสือจะยกกระสอบไปเลยครับ
เหรอ
ป้าที่บ้านถือกระแป๋งไป ว่าไงดำ ไปทุกคนช่วยกันช่วยกันช่วยกัน นะ FC นะครับพี่เสือจะไม่ได้ตัดคลิปนะฮะคลิปนี้คือจะถ่ายยาวๆนะทุกคนนะครับ ถ่ายยาวๆไปเลยเนาะนะเพราะฉะนั้นก็ อย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะฮะ เราไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะเราก็เลยจะถ่ายคลิปยาวๆไปเลยเนาะนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปอย่าลืม TP Coffee TP Coffee TP Coffee กาแฟที่หอม มากๆนะฮะ ราคาเปิดตัว320 บาทนะ0927947526พี่เสือนั้นแบกมาทั้งกระสอบแล้วนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวก็ทยอยหว่านไปเรื่อยๆทุกคนนะครับ นะ อาจจะมองไม่เห็นหน้าตาพี่เสือเท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะว่าบางจุดเราก็ตั้งกล้องไว้นะบางทีอาจจะเห็นแต่ตูดบางทีอาจจะได้ยินแต่เสียงเนาะ โอ้ยอากาศก็ร้อนจริงๆนะทุกคนเมื่อเช้าที่ตอนที่เราหว่านรอบแรกนั้นฝนตกนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนจากฝนตกเป็นแดดร้อนแรงแทนนะฮะ โอ้ย เต็มที่เลย ไปไทยบ้าน แรงแรง แรงกว่านี้อีก
ไม่มีแล้ว
เดินมาตรงกลางอีกนิดนึงเดินมาอีกเดินเข้ามาอีก2 เมตร เนื่องจากกระป๋องหมดนะฮะ กระป๋องหมดกระป๋องหมดก็ต้องใช้มือนะครับ จ้วกเอาจ้วกเอานะครับ โอ้เต็มที่เลย แรงๆ โอ้ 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 นั่นแหละ งานนี้ทั่วถึงแน่นอนโอ้ โอ้ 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 นั่นแหละ ทั่วถึงแน่นอน แมสก็ไม่มีใส่นะฮะ
มีเรื่องไหม
นั่นแหละทั่วถึง
ฮะ
เออ เออ เออ
ถึงโน่นกันไหมเนี่ยเรา นั่นเดี๋ยวพี่ไปอยู่ตรงหัว
เออ
ดำนาดำนานี่สวยจังเลยเนี่ย
เสือ เนี่ยตรงที่ป้าไทยบ้านกำลังเดินนั่นแหละของเสือ
เนี่ยนะ
เสือกับตันช่างพงอยู่ครึ่งนู้นฝั่งนี้มีแอนมีหมวดฟื้น มีใครอีกเนาะวันนั้นน่ะแปลงเนี้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอนุวัฒน์ ดูเขาหว่านปุ๋ยนะครับ
อ้าว
ดูเขาหว่านปุ๋ยครับ
ป๋าอนุวัฒน์สวัสดีครับผมป๋ามาทางนี้
เอาตรงนี้ก็ได้
มาทางนี้ถือกล้องมาให้เสือด้วย
ดูโทรศัพท์ให้หน่อย ดูโทรศัพท์ให้หน่อย ก็ถ่ายด้วยดูด้วยไง
โอเคเดี๋ยวไปดูให้
ไว้จบพอดีเสือก็ครับจะอยู่ตรงเนี้ยเสือ
ยาวๆไปเลย
ไอ้ยาวว่ามันยาวอยู่แล้วแต่มันเห็นคนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
คลิปนี้ครึ่งชั่วโมง คลิปนี้ครึ่งชั่วโมงยาวๆ
ยาวมันไม่หาแต่มันไม่เห็นคน
ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินแต่เสียงของเสือพาไปก็พอแล้ว
ป้าในบ้านมีเยอะไหมเนี่ย
ตลอดหน้าพอดีไง
เสืออยากได้ปุ๋ย
อ้าวก็ต้องเดินลงมา
โอ้โหงั้นเอาแค่นี้แหละ จริงๆแล้วเขาหว่านไปแล้วใช่ไหม
ไม่ริมมาเขาหว่านกันเยอะแล้วเนาะ
อยู่ส่องไกลๆก็แล้วกัน
เพราะเรา
เยอะแล้วแปลงโน้นมาแปลงที่ห้าเลย
เขาหว่านกันไปรอบนึงแล้วเราเอาเท่าไหนก็เท่านั้นเราเอาให้ปุ๋ยมันหมดแค่นั้นเอง
มาแปลงห้าเลยมาแปลงห้าพอแล้วแปลงเจ็ดพอแล้ว
หว่านปุ๋ย
อือหือขอขึ้นมาเลยเชียว
ดู
มานานแล้วเหรอ
ก็ เสร็จเรียบร้อยไป
หวานนะคะหวาน
สองให้เนาะนะครับผม อันนี้นะครับผมให้แยกออกมาให้เนี่ย
มาไล่ก็ไปนาน จะไปเฉยๆแล้ว
นะครับในสี นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกท่านที่อยู่ที่นะครับผมก็เป็นกำลังใจกับลูกตาพาไปนะครับ
เอาไม่ทำงานเหรอ
ฮะ
ไม่ทำงานตรงนั้นเหรอ
ตรงนั้นเหรอเสร็จแล้ว ของเราเทแค่ฐานพี่ เรารอยกลงยกลงเลยเพราะว่า ใช่เพราะว่า FC ทั้งตัวร้านทั้งตัวบ้าน บ้านสามหลัง แล้วก็ตัวร้าน รวมเลย คือสั่งเรียบร้อยแล้ว คือถ้าเราสร้างมันจะ
ไปเลย
บานปลายไง
ไปด้วยกัน ไปไหนต่อปุ๋ยอยู่ตรงไหนเนาะ
ตรงนั้นเนี่ย
ว่างใช่ไหมสัญญา
ว่าง เดี๋ยวตอนเย็นก็ได้
น่าจะถึงเจ้าของบ้านอยู่นะคะ
ครับ เย็นก็ได้พี่ว่างไหม ถ้าพี่ว่างก็ตอนเย็นถ้าไม่ว่างก็พรุ่งนี้ ได้หมด พรุ่งนี้ว่างแล้ว
ตัดแต่เช้าดี
ได้พรุ่งนี้
มันจะได้ไม่ร้อนเอาแต่เช้า
ครับ
เช้า 7 โมงเนี้ย
อ่า
ชั่วโมงเดียวก็เสร็จมั้ง
ครับ
แค่นั้นแหละเพราะเราตัดหญ้าหินงอนไปเยอะแล้วไปหมดแล้ว
เราก็ตัดเทียนเนาะทีเนี้ย
ก็ตัดที่ข้างบ้านมันจะเอาหลังบ้านตัด
ครับ
ยืมเครื่องเขาไว้
ครับ
ยืมเครื่องเขาเครื่องไม่มี
อืม งั้นพรุ่งนี้เช้า ครับ พรุ่งนี้เช้าเท่าไหร่ก็ได้มั้งประมาณ ได้ไม่ตื่นเลย 7 โมง 3 โมง ไม่อยู่แล้ว พี่ไม่อยู่แล้วใช่ไหมงั้นถ้างั้นผมไปทำให้ตอนเช้า ครับ
โหแปลงนี้ดี
เสร็จแล้วสองไร่
หญ้าเขาเยอะ
สองไร่นี่เสร็จแล้ว
ปุ๋ยเหลือเลยแล้วเขาก็หวานแล้วไม่ใช่เหรอ
หวานแล้ววันดี
เสือเรียกใครเนาะ
ก็หวานให้มันหมดสาม
เรียก FC เรียก FC มาดูคลิปให้หน่อย วู มาเบิ่งคลิปให้แน่เด้อ FC เด้อมาเด้อมาเด้อ คลิปนี้ขอ 20,000 วิวพอ บ่อยากได้หลายเท่าใดดอก วู้
หวานยังไงเนี่ยหวานยามาดิกูจะได้วางโน่นนะป้าในบ้าน
FC มาแล้วมาแล้วไปหว่านปุ๋ยมานะฮะ ตั้งกล้องเอาไว้นะฮะก็อาจจะไม่ได้มองเห็นคนเท่าไหร่นะครับเพราะเดินไปนู่นนะฮะถึงสวนยางฝั่งกันโน้นนะครับ นะฮะก็ได้ยินแต่เสียงไปเสือกโอ้อะโอ้อะโว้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 นะครับ แต่ร้อนมากนะฮะตอนนี้ กล้องป้าไทยบ้านอยู่ไหนเนาะ
วันนั่นแหละวันนั่นแหละ
อยู่ไหนนู่นเหรอ
วันนั่นแหละปล่อยไปเถอะ
ปล่อยไม่ได้ อ้าวเดี๋ยวไปเอากล้องป้าไทยบ้านก่อน
หญ้าเยอะเหมือนกันนะที่นี่
สวัสดี FC ทุกท่านนะที่อยู่ในช่องป้าไทยบ้าน
น้ำใสแล้วเนาะ
ถ้าหว่านปุ๋ยนะต้องหว่านให้ทั่ววันเดียว
นะพอดีว่าพี่เสือกับป้าไทยบ้านหว่านปุ๋ยกันอยู่นะครับแปลงที่ 6 นะคือแปลงนี้นะครับกับแปลงที่5นะครับ
เป็นไปหว่านอะไรหลายครั้ง
จริงๆแล้วเราหว่านไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ปุ๋ยมันเหลือเนาะนะอาจจะเป็นเพราะเราหว่านบางไปนะครับ
ถามเขาว่าปุ๋ยหมดแล้วหมดแล้ว
บวกกับฝนตกนะเราก็เลยรีบนะก็เลยหว่านซ้ำรอบสองนะครับ
ผมกำลัง
แดดร้อนมากนะทุกคน อย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับตั้งแต่เช้าที่เรามาช่วยกันนะครับตั้งแต่พี่เสือถอนหญ้านะจนมาหว่านปุ๋ยเนาะนะครับ
เนี่ยบางทีเขา
โอ้นี่นะฮะอากาศนะเห็นไหมทุกคนนะครับ
เขาถอนเข้าเนี่ย นี้ต้นหญ้า ไม่ตอนที่เราทำกันอยู่ตอนนั้นแหละเราไม่เห็นเนี่ยถอนก็ถอนออกหมด
ร้อนมากนะครับ ว้าเดี๋ยวไปเอาน้ำกินก่อน นะเดี๋ยวก็ต้องหว่านต่อนะฮะปุ๋ยยังเหลืออีกนะครับทุกคน เอาปุ๋ยอีกไหม
ที่โน้นอ่ะที่แรกยังไม่ได้หว่านเลย วิ่งแรกฝั่งนู้นอ่ะฝั่งริมถนน
โอ้ยเยอะแล้วแปลงสามมาเยอะแล้ว แปลงที่เป็นนากล้าหว่านเยอะแล้วพอแล้วปุ๋ย
ใส่แล้วใส่อีกแล้วพอแล้วแต่
สามรอบสองแล้วเนาะหว่านมาสองรอบแล้ว
หวานแล้ว
หมายเลขสามนะ นาก้านะ
ไอ้นี่กับไอ้นี่ยัง
ต้องใส่ให้มันทั่วถึงกัน แล้วก็ใส่พร้อมกันวันนี้แหละ
นะครับผมเราก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยหว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปด้วยถอนหญ้าไปด้วยนะพี่เสือ นะครับ นะครับ คือเน้นที่เขาขึ้นนะเขาจะเอาเครื่องตัดหญ้าตัดเลยพี่เสือ
เออเขาทำนาหวานนั่น
เอาเครื่องตัดหญ้าตัดอันหญ้าเขาเนาะนะครับโอ้ดีเด็กมาดีเด็กก็เคยเห็นเนาะ
เขาหวาน
นะครับ
นู่นน้ำก็วางไว้นู่นนะ FC
ตัดหญ้าเขานะครับผมเพื่อนก็ถือเป็นกอเป็นกอเหมือนเราดำเลยนะครับผม เหมือนเราดำนาเลยแหละ
ดีเด มาเติมมุมนี้หน่อยมองไม่เห็นเม็ดปุ๋ยเลยเนี่ย
ครับ นะ
มุมนี้มองไม่เห็นเม็ดปุ๋ยเลยมาซ้ำหน่อยมาซ้ำนิดนึง
ครับผม ซ้ำใช่ไหม
แมนแมน
ดีเดเป็นหน่วยซ้ำใช่ไหม
แมน
ถ้าอันไหนที่มันไหลมันก็จะเป็นน้ำแบบนี้แหละ น้ำปุ๋ย
ก็ดีดีเดเขา
เห็นแต่เม็ดกรวดอองลองอองลองเลยแหละ
อันนี้นะมันมีกากมาแล้ว ปุ๋ยมันลงไปแล้ว
เสียงใครเสียงใคร
ถึงที่ราวัน
พีรวานอยู่ไหน
รู้แล้วรู้แล้วจ้า
โอ้รู้แล้วจะเดินหนี
เอาต้องเดินเอากล้องก่อนสิ
ขอเสียงนะครับ
ไม่ใช่น้ำเรานะ
ฮะ
นั่นน่ะ
ไม่ใช่ป่ะอ๋อนึกว่าใช่ก็เลยซื้อมา
ไม่กินน้ำ
ต่อไปก็เหลือแปลงหมายเลข4ต้องไปซ้ำหมายเลข4ต่อไป
ไม่ใครอย่างนี่ฮะไข่นกกระทา
ไม่ใช่มันเห็ดเหรอ
เห็ดที่ไหนเล่าไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาอะไรจะมาอยู่กลางดิน
อันนี้ไง ใช่ไหมอ่ะ
อ้าวจริงๆด้วย
ไข่นกกระทาจริงๆด้วย
ทุกคนดูนะฮะไข่นกกระทาจริงๆด้วยนะฮะนี่นะครับ ไม่น่าเชื่อมายังไงอ่ะ แปลกมากเลยอ่ะ
เนี่ย แล้วมันมีนกกระทามาอยู่นี่ได้ไง
มันคงจะ อะไรนะแบบมันเหนื่อยหรือเปล่ามันบินไม่ไหวมันก็เลยเพาะเอาไว้ทิ้งเอาไว้ตรงเนี้ย
แล้วเราจะเอาวางไว้ตรงไหนพี่
วางตรงเดิมเดี๋ยวมันก็มาเอาของมันคืน
ใช่ไหม
ไม่ต้องย้ายแล้วป้าปล่อยมันเอาเสร็จแล้ว
เอา
อะไรสรุปว่ายังไง
ยังไม่หมดต้องวานต่ออีกฝั่งเนี้ย
แปลงนี้ซ้ำได้อีกเนี่ยแปลงสี่ซ้ำได้อีก
นี่นะครับผมเรามาเจอไข่นกกระทานะ
โอ้ยอากาศก็ร้อนมาก อันนี้คือแปลงที่สี่นะครับ แปลงที่เป็นนากล้าคือแปลงที่สามนะทุกคนนะครับแปลงนากล้าแปลงสาม นะครับ อันนี้แปลงสองนะฮะ แล้วก็แปลงหนึ่งนะแปลงหนึ่งคือแปลงที่หญ้าเยอะที่สุดเนื่องจากว่า มันปั่นไม่ได้ทุกคนนะครับ นายโพธิเคยเล่าให้ฟังนะฮะ มันปั่นไม่ได้เลยมันเป็นดินโคลนมันเป็นเลนนะฮะแล้วรถไถก็ นะจะเคยจะติดลมไม่รู้กี่รอบเลยนะฮะก็ปั่นได้แป๊บเดียวนะฮะก็เลยทำให้หญ้ามันเยอะกว่าเพื่อนเนาะนะครับที่พี่เสือถอนกล้าถอนหญ้าทุกเช้าทุกเช้ามา
โอ้ย
3-4 วันเนี่ยฮะ ก็คือแปลงที่หนึ่งนะครับ
เพราะว่าด้านล่างนี่ใส่หมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่ถึงเลย
ผมบอกใส่ตาม
ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปนะแล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆให้ด้วยเด้อนะครับ บางครั้งอาจระบบอาจจะไม่แจ้งเตือนก็กดเข้าไปที่หน้าช่องให้หน่อยนะครับ ก็จะเห็นพี่เสือ run number ไว้เนาะนะ EP 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 20นะท่านก็เลือกดูว่าEP นี้ยังไม่ได้ดูให้เสือเลยนะครับ ก็ไปดูให้หน่อยนะตามลำดับหมายเลขนะอาจจะไม่ต้องดูทุกคลิปก็ได้นะดูสัก 2-3 คลิปก็ยังดีนะ
ไอ้หมีนี่แปลงแรกแล้วนะ
TP Coffee TP Coffee TP Coffee 0927947526นะคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ใส่น้อยใส่อีกนะ